เฮ้ยช็อตนี้ไหลทุกคน ยังไงเอ้ยเหรียญ ปักเข้าไปโอ้โหช็อตนี้ อุ้ย อุ้ย เคมาไหมเค ถังมาหรือเปล่าถังโอ้โห อุ้ยถังมาทุกคนเอ้ยถังเต็มหน้าช็อตนี้อุ้ย 8,000 โอ้โห โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลาอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมชาวแอสการ์ดผงาดนะทุกคน วันนี้เรามากับทุน 500 นะฮะ ก็ใครที่กำลังเข้ามารับชมคลิปเฮียเหลาอยู่ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเฮียเหลาด้วยนะฮะ ไปทุกคน ใส่ไป bet 10เลยนะฮะสัก10หมุนดู วัดกันไปเลยเอ้ยอย่าบอกนะกดครั้งแรกเข้า scatter เฮ้ยเข้า scatter เฉยทุกคน กดไม้แรกทุกคนโอ้โห เข้า scatter เฉยเลย ไปครับทุกคนไปลุ้นกัน เข้า scatter bet 10เฉยนะไม้แรก จะจ่ายเท่าไหร่นะ bet 10สวย เฮ้ยไหลอยู่ โอ้โห ไม่ไหลนะช็อตนี้นะ เฮ้ยช็อตนี้ไหลทุกคน ยังไงเอ้ยเหรียญ ปักเข้าไปโอ้โหช็อตนี้ จ่ายมา 1,000 ทุกคนโอ้โหเอาเรื่องอยู่ เอ้ยมาอยู่มาอยู่ เคไปดิ เอมาเปล่าเอ เอไม่มานะ โอ้ยเอาเรื่องอยู่ทุกคนโอ้โหกดทีเดียวทุกคนลง scatter จ่ายมา 1,600 หวานเจี๊ยบเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยเคไหลทุกคน มาดูกัน bet 10 bet 10เฮ้ย scatter มาอีกเปล่า นึกว่าจะมาอีกซะแล้ว เฮ้ยไหลไปดีช็อตนี้ เฮ้ยโอ้โหช็อตนี้ทุกคนเฮ้ย ยังไหลอยู่ โอ้โห 1,200ทุกคนช็อตนี้ ใส่ไป bet 30เลยทุกคนมาวัดดวงกันไปเลย เอ้ยโอ้โหช็อตนี้ทุกคน เอ้ย ขวาน มาไหมขวานแถวแรก เฮ้ย10ยังไหล เอ้ยขวานคนช็อตนี้ขวานโอ้โห 2,000 ยังไหลอยู่ โอ้โห ช็อตนี้จ่ายมา 3,600 ทุกคนโอ้โหตึงจัด bet 30มาดูกันวันนี้เราจะแตกหมื่นหรือเปล่า เคไปดิ เฮ้ย ขอเพิ่มไป bet 40เลยทุกคน อุ้ย อุ้ย เคมาไหมเค ถังมาหรือเปล่าถังโอ้โห อุ้ยถังมาทุกคนเฮ้ยถังเต็มหน้าช็อตนี้อุ้ย 8,000 โอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ย ตึงจัดทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ก็โอเคครับผมวันนี้เราก็หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว เฮียเหลาก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเฮียเหลาด้วยนะฮะกราบสวัสดี